สำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ field day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์สปกเครือข่าย ตำบลกระแสสินธุ์ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกระแสสินธุ์ อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลาโดยนายวินัย จันทมโน เกษตรอำเภอกระแสสินธุ์ กล่าวรายงานพิธีเปิด ต่อนายคันชิต กบิลกา นายอำเภอกระแสสินธุ์ การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิตทางการเกษตร การตลาด ให้สามารถเข้าถึงปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ ลดความเสี่ยงของผลผลิต เชื่อมโยงเครือข่ายการตลาด การบริหารจัดการ ผนวกกับสปกหลักและสปกเครือข่าย การจัดงาน field day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของอำเภอกระแสสินธุ์ ประกอบด้วยกิจกรรมหลัก ซึ่งมีสถานีเรียนรู้จำนวน สี่ สถานีดังนี้ สถานีเรียนรู้ที่หนึ่ง การเพาะชำกล้าไม้ โดยนายสาโรจน์สวยงาม ผู้ที่มีความรู้และพัฒนางานด้านการเกษตรอยู่เป็นประจำ โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมฐานนี้ จะได้รับความรู้การทำดินปลูกและการเพาะชำกล้าไม้ สถานีเรียนรู้ที่สอง เศรษฐกิจพอเพียง โดยนายปรวัตร ขมพัฒน์ ที่เป็นทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และยังมีความรู้ด้านการเกษตรมากมาย ทำให้เกษตรกรได้รับความรู้เรื่องการใช้ปุ๋ยแต่ละสูตร และการปลูกผักไว้ในบริโภคในครัวเรือน สถานีเรียนรู้ที่สาม ปุ๋ยชีวภาพ โดยนายไพรัตน์พิทักษ์ธรรม เจ้าของศูนย์สปกเครือข่ายอำเภอกระแสสินธุ์ โดยเกษตรกรจะได้รับความรู้การผลิตปุ๋ยหมัก การวิเคราะห์ดิน การส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้อย เช่นฟักทอง สถานีเรียนรู้ที่สี่ การแปรรูปข้าว โดยพันจ่าเอกสมปองเพชรสงคราม หรือปราชญ์เกษตรกรของอำเภอกระแสสินธุ์ที่เป็นต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยเกษตรกรจะได้รับความรู้ผ่านการสาธิตการปฏิบัติจริง เรื่องการเพิ่มมูลค่าข้าว การเก็บข้าวไว้บริโภค และการบรรจุข้าวในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆ โดยกิจกรรมรองมีการให้บริการด้านการเกษตร การจัดนิทรรศการของหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประกอบด้วย สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกระแสสินธุ์ สำนักงานประมงจังหวัดสงขลา สถานีพัฒนาที่ดินสงขลา สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดสงขลา โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านอารักขาพืชจังหวัดสงขลา และศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ โดยมีกิจกรรมเสริม การแสดงและจำหน่ายสินค้า ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขาในหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเชิงแส กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านตโนดด้วน หมู่ที่ สาม ตำบลกระแสสิน และมี Young Smart Farmer เครือข่ายของจังหวัดสงขลามาร่วมการจัดนิทรรศการครั้งนี้ด้วย ท้ายสุดของการจัดงาน เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้ ความสนุก และสำนักงานเกษตรอำเภอกระแสสินธุ์มีความตระหนักและมุ่งมั่น ที่จะดำเนินกิจกรรมที่มีประโยชน์ เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอกระแสสินธุ์มีความรู้ความเข้าใจด้านการเกษตรมากขึ้น สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้สมดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ